สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันมาฆบูชานะคะ เมื่อเช้าตุมไปวัด แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ไปวัดไปทำบุญตุ่มทำเผื่อเพื่อนๆแล้วทุกคนนะคะ ก็คืนนี้ก็จะไปสวดมนต์แล้วก็เวียนเทียนด้วยค่ะ อันนี้เป็นน้องบัวที่บ้านตุ่มนะคะ เห็นไหมคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเหตุปัจจโยก็คือว่า เป็นเหตุเป็นปัจจัย แล้วก็เป็นเหมือนกับว่า เมื่อถึงเวลานะคะ เห็นไหมคะ ดอกบัวเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถจะบังคับให้เขาออกดอก หรือว่าเขาบานได้เลยถูกต้องไหมคะ เนี่ยเขารู้เป็นเพราะเขาเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เขาบานวันพระนะคะเพื่อนๆ แปลกมากเลย บ่อยครั้งมากเลยที่ว่าดอกบัวที่บ้านจะบานวันพระ แล้วก็สังเกตที่วัดด้วยค่ะ ที่วัดก็จะมีบัวเยอะเลยที่บานในวันพระ น่าจะเป็นเพราะว่า เรื่องเกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรม อิทธิพลของดวงจันทร์อะไรไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขารู้อ่ะ เป็นเพราะว่าธรรมชาติ เราฝืนเขาไม่ได้จริงๆค่ะ เหมือนกับที่พวกเราอะค่ะ สามารถสร้างเหตุได้ แต่เราไม่สามารถบังคับผล ให้เขาออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆได้ หมั่นทำบุญนะคะ วันนี้ หัวใจของพระพุทธศาสนาที่ว่าโอวาทพระปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้าก็คือว่าให้เราละชั่ว ทำความดีแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์แบบนี้เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนกับคลิปเราที่ว่าคลิปที่แล้วสุขสมหวังดังบัวบานนะคะ อันนี้เลยพอถึงเวลาบัวต้องแสงอาทิตย์บัวเราที่สี่โผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะบานได้เลยอะค่ะ นี่ตุ๊กพามาดูสวนตุ๊กนะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เลย ก็ ปกติก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าให้น้องทาสีกำแพงนิดนึงให้ เพราะว่า10กว่าปีแล้วไม่ได้ทา มันก็ไปตามกาลเวลานะคะ ก็เหมือนกับ ตอนแรกๆน้องกำแพงก็ ขาวสะอาดแบบนี้ค่ะ เหมือนใจเราอะค่ะ ก็ขาวสะอาดบริสุทธิ์ พอนานๆไปมันก็โดนเปื้อนกาลเวลาเนาะ มีตัว อะไรต่างๆเข้ามาก็ทำให้เปื้อนมีเศร้าหมองอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เปรียบได้กับจิตของเราเหมือนกันเลยค่ะ ทุกอย่างเลยผ้าขาวเสื้อเราตอนแรกๆก็ขาว ต่อใส่ไปก็ โดนอันนู้นอันนี้ก็เปื้อนเป็น สีนู้นสีนี้อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆก็เหมือนกับตัวจิตเดิมก็ประภัสสร พอโดนอุปกิเลสจรมาเขาก็มีความเศร้าหมองอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเราก็สามารถ กำแพงเราดำๆเราก็ทาใหม่ได้ค่ะก็อะไรที่ ทำผิดไปแล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ได้เสมอนะคะเพราะว่ามันเกิดมันดับอยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็มีกุหลาบเวลาตื่นเช้ามาเราก็จะได้สดชื่นบางต้นก็ ร่วงโรยไปแล้วตามอนิจจังไม่เที่ยงเห็นไหมคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วสวยสวยสวยตอนนี้ก็ชราแล้วเมื่อเรามา20 ปีที่แล้วเราก็สวย <laughs> ตอนนี้เราก็เริ่มชราภาพใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้สวยแต่อีกอาทิตย์หน้าน้องก็จะร่วงโรยเพราะว่าอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ซึ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นพวกต้นไม้เราก็มาพิจารณาธรรม เอาเข้ามาสู่ตัว โดยใช้สติ แล้วก็ใช้ปัญญาในการพิจารณานะคะทุกอย่างสวยแบบนี้แต่อีก ไม่กี่วันข้างหน้าเขาก็จะเป็น เหี่ยวๆแบบนี้ ส้มอันนี้ มีอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปก็ไม่มีละก็เป็นสุญญตาอะไรแบบนี้ค่ะมีก็เหมือนไม่มี มีชั่วคราวทุกอย่างเลยค่ะเพราะฉะนั้น เราก็เตรียมตัวเตรียมใจเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะก็ให้เราอะค่ะไม่ประมาทวันคืนมันล่วงเลยไปนะคะเพื่อนๆมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวก็คือเราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราไม่ประมาทเราใช้ชีวิตแบบว่า เราระลึกเรา ตระหนักอยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะว่าสักวันหนึ่งเราก็จะต้องม้วยมรณาเหมือนกับพวกดอกไม้พวกนี้เห็นไหมคะตอนแรกๆเขาก็สดใสเปล่งปลั่งสวยงาม สีสันสดใส ต่อไปก็เหี่ยวเฉาแห้งอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลยค่ะแต่เรื่องของระยะเวลาอาจจะ ไม่เท่ากันอย่างน้องบัวเมื่อกี้ที่สุขสมหวังดั่งบัวบานเขาบานสะพรั่งเลยเห็นไหมคะ พรุ่งนี้มะรืนนี้น้องก็จะต้อง ร่วงโรยไปอีกเช่นกันค่ะเนี่ยค่ะกุหลาบของตุ่มที่สวยๆแบบเนี้ย ชื่นชมเขาอยู่แต่ วันสองวันน้องก็ต้องไปละเหมือนกันเลยค่ะคนรักเราลูกเราแฟนเรา พี่น้องแม่พ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะท่านก็จะต้องจากเราไป สักวันหนึ่งอะค่ะให้เพื่อนๆตระหนัก ไม่ได้ว่าให้กลัวไม่ได้มาพูดให้เกิดอาการเหมือนกับว่าเป็นโรคหรืออะไรอะค่ะเพียงแต่ตุมาต้องมา ให้เพื่อนๆอย่าได้ประมาทนะคะอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะปัจจุบันขณะเท่านั้นทำให้เราได้ รู้ว่าทุกวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เรารู้สึกขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรามัวแต่คิดแต่อดีตกับอนาคต เราก็พลาดปัจจุบันอันสวยงามของเราไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราทุกข์เราก็อยู่กับสติ เราก็สูดลมหายใจเข้าออกล้างออกให้หมดเลยอะค่ะ เราสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ด้วยความคิดของเรานี่แหละค่ะ คิดดีก็เป็นคนดีอย่างที่ตุ้มพูดสม่ำเสมอ คิดดีทำดี ผลก็ต้องออกมาเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าเราคิดแต่อะไรที่มันบวกๆ ไม่ว่ามันจะเป็นลบขนาดไหน เราก็สามารถทำให้เขาเป็นบวกได้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ตุ้มก็มอบความสุขความหวัง แล้วก็เหมือนกับดอกไม้บานพวกเนี้ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ อย่าได้กลัวใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อยู่กับลมหายใจของเราทุกวัน เหมือนกับมันเป็นการล้างพลังงานที่ไม่ดีออกจากร่างกายเราไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็จะมีความสุขได้ค่ะ สำหรับวันนี้ตุ้มก็ส่งบุญของวันมาฆบูชา ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ตุ้มส่งให้แล้วนี้นะคะ เป็นบุญบริสุทธิ์ที่ตุ้มไม่ต้องการอะไรตอบแทนกลับมาเลยค่ะ ก็เมื่อเช้านี้ตอนที่พระอาจารย์ให้ยถา ตุ้มก็สามารถที่จะแบบนิ่งเย็นได้อะค่ะ ก็ส่งพลังบุญอันบริสุทธิ์อันนี้ให้กับ FC เพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็เมื่อวานพระอาจารย์อาจารย์ไพบูลย์นะคะ ให้บาตรของท่านนะคะ บาตรเก่าท่านมาให้ตุ้มมาบิณฑบาตพวก แต่ไม่ได้พูดอะไรค่ะ แต่ว่าตุ้มเอามาตุ้มก็มาพิจารณาว่าเหมือนกับพระพุทธเจ้าออกไปโปรดสัตว์ทุกเช้าให้เราได้สละความโลภความตระหนี่อะไรบอกไป เพื่อว่าเราสามารถที่จะให้ทานก็คือว่าสละทรัพย์อะไรของเราให้กับพระนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ให้มาน่าจะมีความหมาย ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับตุ้มมากๆเลย ตุ้มก็เอามาพิจารณาว่า ตุ้มจะเอาความตระหนี่ถี่เหนียวความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆเนี่ยใส่ไปในบิณฑบาต เหมือนกับว่าเป็นที่พระพุทธเจ้าได้ออกปฏิบัติหน้าที่เป็นภารกิจของท่านทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ตุ้มก็จะใส่ความโกรธความโลภความหลงในบาตรแล้วก็ตุ้มจะเอาไปลอยทะเลทุกวันค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็คิดดีทำดีเพื่อนๆก็ได้ดีแน่นอนค่ะ พระคุ้มครองบุญรักษาทั่วหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ